ในวิชาวิทยาศาสตร์จะมีบทหนึ่งที่ชื่อว่าเคมีอินทรีย์อินทรีย์แปลว่าอะไรนะลูก แปลว่านกขอบคุณมากลูกนะคะละครับดังนั้นลูกเห็นประโยชน์ของการศึกษาแล้วใช่ไหมลูกนะครับ ดังนั้นอินทรีย์ลูกต่อไปนี้ตอบไปเลยว่าสารอินทรีย์แปลว่าสารนั้นต้องมีธาตุคาร์บอนโอเคไหมลูก ซึ่งแปลว่าสารนั้นอดีตต้องพบจากสิ่งมีชีวิตแต่ปัจจุบัน สารอินทรีย์อาจดไว้ลูกในอดีตเราแปลว่าสารอินทรีย์ตัวนี้นะครับ ต้องมีธาตุคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ ในอดีตสารอินทรีย์เนี่ยเราแปลว่าต้องพบในสิ่งมีชีวิต ครูเขียนย่อๆนะลูกสมชนะครับไม่ใช่สามีมันชั่วนะลูก แต่แน่นอนลูกปัจจุบันเราเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เราเอาความรู้ตัวนี้มาประยุกต์ใช้ก็คือเอามาพัฒนาเป็นความก้าวหน้าเขาเรียกเทคโนโลยีปัจจุบันลูกสารอินทรีย์เราสามารถที่จะสังเคราะห์ได้แล้ว คำว่าสังเคราะห์แปลว่า สร้างได้แล้ว สารอินทรีย์อ่ะพี่มหกตอบข่มน้องมห้า อ่าเพราะพี่มหกจะดูมีความรู้มากกว่ามั้ง สารอินทรีย์ชนิดแรกที่สามารถสร้างขึ้นมาได้คือสารที่ชื่อว่า ยูเรียเก่งมากลูก นะครับลูกเป็นเคมีโอลิมปิกแน่นอนนะครับ เราเรียกว่ายูเรีย ตอบครูติ่งลูกยูเรียถ้ามาจากสิ่งมีชีวิตพบมากไหน พบมากในฉี่ใช่ไหมครับพบมากโอ้ลูกพูดเพราะมากคุณพ่อคุณแม่สอนดีมากลูกเราพบมากในปัสสาวะ พบมากในฉี่ของเรา ดังนั้นจำไว้ว่าต่อไปนี้สิ่งมีชีวิตจะต้องมีองค์ประกอบหลักคือธาตุคาร์บอนเขาเรียกว่าสารอินทรีย์นั้นเมื่อตายแล้วจึงคายธาตุคาร์บอนออกมาเขาจึงใช้ธาตุคาร์บอนหาอายุซากดึกดำบรรพ์นั่นคือคาร์บอนหมายเลข สิบสี่ เราใช้หาอายุของซากดึกดำบรรพ์และแน่นอนลูกพอเราได้ยินคำว่าซากดึกดำบรรพ์ สำหรับ ซากดึกดำบรรพ์นะครับที่เราได้ยินกันบ่อยที่สุดก็คือไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์จะพบเฉพาะภาคเดียวเท่านั้นก็คือภาค ภาคอีสานเท่านั้น ดังนั้นพวกลูกทุกคนที่นั่งในห้องนี้คือลูกหลานของไดโนเสาร์ ลูกจ๋าไดโนเสาร์ตัวแรกเราเจอที่จังหวัด ขอนแก่นอ่านี่คือประเทศไทยลูก เราเจอไดโนเสาร์ลูกจ๋านครพนมอยู่นี่ นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงลูกนะครับนครพนมอยู่ตรงนี้เราเจอไดโนเสาร์ตัวแรกที่จังหวัดขอนแก่น แป๊บนึงนะครับครูปรับปากกาแป๊บนึง เราเจอตัวแรกที่จังหวัดขอนแก่น แต่ไดโนเสาร์ตัวแรกที่เราเจอ เป็นพันธุ์คอยาวใช่ไหมคะซึ่งแน่นอนถ้าลูกเจอพันธุ์นี้ เห็นไหมครับ แน่นอน ลูกจะต้องตอบว่าเป็นพันธุ์ที่ต้องกิน ทำไมลูกไม่ตอบว่ากินสัตว์ เออ กว่าจะ มันกว่ามันจะก้มมากินนะลูกเหยื่อกลับบ้านแล้วเห็นไหมลูก แต่แน่นอนครับเมื่อตัวแรกเราเจอที่จังหวัดขอนแก่น แต่ลูกจ๋าตัวที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งแผ่นดินอีสาน เรากลับเจอที่จังหวัด กาฬสินธุ์จริงไหมลูก